แกงผักหวานเทื่อปลาข่อใหญ่
เออเออ มาส่งตรงนี้ โอ้ เออเออเออ เยอะเลย เออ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  นี่ บักหลายหนึ่งเอาใส่จังไดแหม่มันจังสิอยู่นี่ แท้แท้หนึ่งหังนะคะหนึ่งหัง ใครก็บ่ยัดแย่ปีกายอยู่ เมนูมื้อนี้ อะไรนะอ้วน
แกงผักหวาน
แกงผักหวานใส่ปลาข่อ
ปลาข่อใหญ่
อืม
เหลืออีกสองหั่ง ป๊อดเมนูยังนี่
เมนูแกงผักหวาน
แกงผักหวานซื้อปลาข่อบ่
แกงผักหวานเทื่อปลาข่อใหญ่เทื่อปลาข่อใหญ่
ซื้อปลาข่อใหญ่มาร้องเพลงดูปลาข่อใหญ่มาฮอดแล้วปลาข่อใหญ่มาฮอด
หา
แล้ว
แม่นมึงเนาะ กูเห็นกูจิกกูเถอะเนาะ
ปลาข่อใหญ่มาฮอดแล้ว มาฮอดเฮือนแล้ว
โอ้ยกูไปขึ้นอยู่
ฮอดเฮือนว่าซั่น
เมื่อยแท้ไปอยู่หม่องชูอยู่ตายก็กัน อยู่บ่ได้ดอก โอ้ย
อันนี้คือสวนผักแม่ใหญ่เซยนะคะ ก็จะเป็นดงบักพริกยายเซยนะคะ ต้นสูงทองหัวเลยค่ะ อันนั้นก็จะเป็นต้นแคนานะคะ อันนี้ก็ดงบักพริกอีกแล้วค่ะ บักพริกเยอะมาก เยอะที่สุด งวกมาทางนี้จะเป็นผัก ผักแป้น ผักแป้นหรือผักกุ้ยช่ายนะคะ ออกดอกแล้ว พุ่นดอกผักแป้นเห็นหรือยัง นั่นคือดอกผักแป้น ส่วนยายเซยก็จะมีห้ามีหญ้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับ ผักอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะพี่น้อง กบผักอีตู่ไม่ยายเซย มันน่าจะเท่าแล้วแหละ เดี๋ยวสาวป่วงจะเอาในมันเมื่อ หว่านใส่ที่หน้าบ้านสาวป่วงด้วย ยามแกงของกินมันจะจะได้ไม่ยาก จะได้ไม่ต้องซื้อนะพี่น้องนะ เราก็ได้ผักอีตู่เป็นที่เรียบร้อย เราจะมาเอาต้นหอม ต้นหอมต่อนะคะ หอมสาวป่วงจะไม่มีการลิใบทางข้างนะ สาวป่วงจะหลกบดกกเลย นี่จ้า ยายเซยจะด่าหัวน้ำหลังก็แล้วแต่ นี่ยายเซย ค่อยขอหอมเจ้าหน่อยนะสองกก เจ้าจงปลูกใหม่นะ รุ่นนี้ไม่มีการลิค่ะพี่น้อง ดึกเบิดเลย อันนี้ก็จะเป็นกกบักเขือไม่ใหญ่เซยนะบักเขือขื่นเยอะมากเลย หรือบักเขือเปราะ อันนี้ก็ต้นหอมไม่ใหญ่เซยอีกแล้ว เสียงรถก็จะดังหน่อยนะ เพราะเฮือนติดหนทาง นี่ก็บักพริกไม่ใหญ่เซย เต็มเลย บักพริกดกมาก เดี๋ยวจะเก็บไปฝากญาติพี่น้องป้องปลายทางนนทบุรีเป็นค่ะ ส่วนนี้ ถ้างูไม่ต่อตายก็ได้ผักไปกินเยอะ ไปแล้วค่ะ อันนี้คือเตามินิมอลยายเซยนะคะ อันนี้หัวหอมกับบักพริก ปรุงกับซิมิเท่านี้ เกลือ ปลาร้า แล้วก็
ถุงน้ำให้มันแล้วเบิดน้ำตาล
ผงนัว ว้าว ไข่ปลาคอ เด็กๆแล้วมัก ปลาลูกมัก อืม
สมอำลำต้องใส่สมบักติ๋วแล้วแกงบะคอรุ่นนี่
ใส่สมอีหยัง
สมมดแดง
สมแตงอย่างเดียว
คนแห้งหมดแล้วปลาสีแตก
<laughs> ตามไปด้วย
ต่อไป
ผักหวาน
ซ้ำๆเลย ผักหวานกับผักขานะใส่ผสมกัน
อืม
ล่างเด้อนี่เด้อใส่ถุงไว้ซื้อบ่มีน้ำใส่ บ่เอามือคนแบบ
ผักหอมบัว
หอมบัวกับผักอีตูนะ ใส่น้ำผักอีตูใส่น้ำผักขะนะผักข้าวอม
อืมเตะกันตึงตังเลย
หอม หอมคูณสอง
ของคุณสาว
โอเคเรียบร้อยรอมันยุบนะ
ถ้าผักยุบจักคราว จั่งมาเบิ่งอีกเทื่อ
แซ่บแน่นอนระดับบ่าวยัด
อืมเซฟยัดเฮ็ดจนน้ำพันพายแตกเบิดแล้วพู้นน่ะ
ฟังเสียงหมอด้วยเปื่อยหมูแล้วปลา
อืม อืมแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง มื้อหน้ามาพ้อกับเมนูหยังจั่งว่ากันใหม่ บ๊ายบาย